ส่องไอจีไม้วฤษฎิ์ล่าสุดโดนแฟนละครถล่ม วิจารณ์เดือดบทโตมร ละครเมียจำเป็นทางช่องสามได้พระเอกไม้วฤษฎิ์รับบทเป็นหนุ่มเนื้อหอมเจ้าชู้นักเรียนนอก และนางเอกสาวพายรินรดารับบทเป็นคนรับใช้ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าสาวของพระเอก แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะเกิดกระแสดราม่าตามมา เพราะในตอนล่าสุดมีฉากที่ตัวร้ายจับนางเอกไปขังเพื่อข่มขืน สุดท้ายนางเอกไม่ได้ถูกข่มขืน แต่คนร้ายทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเธอถูกข่มขืน หลังจากนั้นพระเอกทำท่าทีรับไม่ได้หรือรังเกียจนางเอก เพราะคิดว่าเธอถูกข่มขืน นางเอกอ้าแขนรอให้พระเอกมากอดมาปลอบ แต่พระเอกกลับทำเมินและไม่ยอมแตะเนื้อต้องตัวเธอ เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของเธอ แต่ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอย่างหนักหน่วง จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทย แต่กระแสในคืนวันออกอากาศแรงไม่มีตก เพราะสามารถทำเรตติ้งไปถึง สามจุดห้า เลยทีเดียวค่ะ และเมื่อไปส่องใน ไอ จี ของพระเอก งานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ทั้งยังบอกว่าพระเอกใจร้ายมาก ซึ่งการวิจารณ์ในครั้งนี้ชาวเน็ตไม่ได้ต่อว่าไม้วฤษฎิ์แต่อย่างใด หลายๆคนแยกแยะ และโฟกัสไปที่ตัวของโตมรบทในเรื่อง